ครับ สวัสดีครับครับ รายการซ่อมไปกินไปวันนี้ผมจะมาแนะนำ ปั๊มยี่ห้อ Lucky Pro ครับ เป็นปั๊มที่สามารถใช้ทำระบบน้ำพุได้ครับผมครับสำหรับปั๊มยี่ห้อ Lucky Pro จะ มี body ที่เป็นเหล็กครับ จะอยู่ใน ลักษณะที่ตั้งเพื่อดูดน้ำแล้วก็จ่ายออกครับผม ตัวมอเตอร์ก็จะเป็นตัวมอเตอร์ทองแดงแท้ครับ มี overload ในตัวครับผม ในแกนเพลาก็จะเป็นแกนเพลาสแตนเลสครับ ตัวปั๊มตัวนี้ ก็จะเป็นขนาดปั๊ม 1,100 วัตต์ หรือประมาณ 1.5 แรงครับผม กับ ตัวอัตราการ flow max ก็จะอยู่ที่ 580 ลิตรต่อนาทีครับ ส่วน Head Max ระยะส่งที่ไกลที่สุด ก็จะอยู่ที่ 9 เมตร หรืออาจจะมากกว่านั้นครับ ถ้าเราใส่ตัวท่อรถ การต่อในท่อจ่ายครับ ก็จะใช้ตัว ต่อตรงเกลียวนอกขนาด 2 นิ้ว ครึ่งครับผม เราก็จะ พันด้วย เทปพันเกลียวครับ แล้ว ก็สวมเข้าไปครับ สำหรับ ตัว ท่อที่เราจะเอามา ลดก็คือ เราจะใส่ท่อ 2 นิ้วครึ่ง แล้วก็ ใส่ตัวข้อลด เข้ามาเพื่อที่จะเป็นท่อ 2 นิ้วครับ แล้วก็ส่งออกไปในระบบ น้ำพุหรือว่าระบบ ปรับสภาพน้ำประมาณนี้ครับสำหรับ การแนะนำตัวสินค้าตัวปั๊ม Lucky Pro ครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็จะขออนุญาต ลาเพียงเท่านี้ครับผม ส่วน ถ้าการติดตั้งแล้วเสร็จเราก็จะมาทำการอัปเดตหน้างานให้ดูเรื่อยๆครับผมครับ สวัสดีครับผม